โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมอยู่กับ AOMMERTENNISON วันนี้อยู่ใน ไอ ดี ของน้องยาคูด้วยครับผม หรือลูกชายเราบิดไอเดียมาเล่นนะวันนี้ <laughs> โอเคเนาะวันนี้เราจะมารีวิวหอกที่อัปเกรดมาจากเคียวนะครับผมอย่าเคียวเยอะนะเดี๋ยวพี่ตกเลย จะเป็นนี่นะครับผม เอเอฟเปียนะ เอฟ เปีย โอเคเลยเนาะ ตามนั้นนะครับผมวันนี้เรามารีวิว หอกนี่นะวิธีหานะครับผมไปหาที่โลกสามอย่างเดียวนะครับผมอ่าครับของนะครับ ครับดวงตาไปทำนะกับหางหางไฮด้านะ อืมของเยอะนะเอามาแจกมากเลย <laughs> ของร้ายมันจะแจกครับ <laughs> โอเคนะครับผมใส่กอกปูดีนะไอ้นี่ โอเควันนี้ต่อกันเลยนะมา ก็เริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งถ้าโจมตีปกติจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาไม่เคลือบฮาคิหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สวยเลยแหละ ฟาดหัวตกไม่เป็นไรหรอก <laughs> อ๋อเวลาเคลือบฮาคิครับเคลือบไม่ติดอีกอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ครับผมก็สวยแหละอันนี้ใส่หินเลือดด้วยนะครับไม่รู้เรื่องเดิมมันมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็มาดู damage ตีธรรมดาดีกว่าครับฮิตละ สองพันสี่ร้อย เป็นการตีที่ง้อยมากเลยนะคนดูแต่ว่าว่าไปตีได้นะเนี่ย ประมาณฮิตที่สี่นะประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยต่อไป skill Z นะครับผม skill Z นะครับผมก็โลหิตทิ่มแทงนะครับผมชื่อบันนอกบันนอกแต่งตัวบันนอกเหมือนเจ้าของรหัสมันเลย โอเคนะครับเริ่มกันเลย skill Z ผมไม่รู้เป็นยังไงนะอ๋อเราไปเป็นนี่เป็นหอกพุ่งมาแทงแล้วก็ดูดเลือดดูดใช่ไหมดูดเลือดใช่ไหม ดูดเลือดใช่ไหม เออน่าจะดูดเลือดเลยเนาะ ก็มันจะหดดูดเลือดอ่ะ อ่ะ skill Z อีกรอบนะครับผมตอนใช้จะเป็นแบบนี้ชาร์จได้นะครับผมว่าเขาให้ จะมีหอกลงมาทิ่มนะครับโมเดลเดียวกันเลยแต่ใหญ่กว่าไซส์ห้าหกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ทิ้งก่อน โอเค ต่อมา skill X นะครับผมเอ้ยลืมดู skill Z damage เท่าไหร่ skill Z นะครับผม damage ประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ บวกนี้ก็จะเป็นเป็น สองหมื่นนะผมบวกระเบิดไปเมื่อกี้เป็น สองหมื่น ต่อมา skill X นะครับ X อ่าปะปะทุพยาบาท จะเป็นแบบนี้อ่ะไม่โดนทำไม ผมไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะขออภัยด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันเนาะ skill อ่ะ skill X ใหม่ ลงเต็มหัวเข้าระเบิดเรื่อยๆเลยดูดเลือดแรงด้วยนะ ก็ ดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะโคตรดี โอเคนะครับผมวิธีหานะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลยเนาะไปโลกสามก่อนเลย วิธีหานะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมวิธีหา ถึงรหัสหลักผมก็รู้แล้วแต่ผมยังไม่มีก็เลยเอารหัสนี้มารีวิว เก็ตเนาะ <laughs> โอเคไปลกซะ ตามนี้เลยเนาะ เนาะ เอ๊ะเรามาโลกสาแล้วคลิปนี้ผมไม่ตัดเยอะนะเพราะว่าคลิปมันสั้น ใครเนี่ยแอดเพื่อนเยอะเนี่ยมันเนี่ย โอเคเนาะก็ มาแล้วนะครับผมก็อยู่เกาะแรกเลยนะครับผมวิธีหานะเกาะแรกเลยนี่ตรงนี้เกาะแรกเรา ก็ บินไปก็ได้นะไอ้บินได้ไหมเนี่ย ผมไม่เคยใช้นะเนี่ย ใช้แต่มังกร เอ้าใช้ไงวะไอ้เหี้ยใช้ไม่เป็น อันไหนเป็นอันไหนเนี่ย B อาชิบหายแล้วผมไม่ใช้ไม่เป็นคุณดู เอ้ยอ๋อ สกิล C สกิล C <laughs> พอดีผม ไม่เคยใช้นะครับขออภัยด้วยเนาะ ตัดออกดีกว่าไหม กดผิด ผิดนะครับว้าว เร็วซะด้วยมาตรงนี้ครับผมจะเป็นปราสาทตรงนี้เนาะ พอเป็นปราสาทตรงนี้ให้บินมานะครับอ่าเงื่อนไขต้องมีเคียวก่อนนะครับ ต้องมีเคียวก่อนเนาะนี่ตรงนี้เลย มันจะเป็นรูตรงนี้ครับผมเฉียงมันนิดหน่อยเฉียง ขวาใช่ไหมเออขวานิดหน่อยก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังนะปกติ อ๋ออ่ะปกติจะเป็นเคียวต้องมีเคียวก่อนนะถึงจะคุยได้ เนาะตามนั้นเนาะต้องมีเคียวก่อนก็พอมีเคียวเสร็จมาคุยเลยนะผมบอกว่าอ๋อเจ้าดูแข็งแกร่งขึ้นมาเลยนะจะครับใช่ไหม ก็วิธีครับนะครับผมนี่จุดนี้เลยซึ่งเราต้องมาครับดวงตาก่อนนะครับใช้ทั้งหมดเก้าดวงใช้ควาเจมประมาณห้าสิบกว่าเลือดเจ้าประมาณ อ่าเก้า เก้าสิบนะครับผมประมาณเก้าสิบเนาะ นี่ครับก็ไม่ได้ทำยากมากนะแต่ก็ไม่ได้ทำง่ายใช้เวลาซะส่วนใหญ่เนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ ประมาณนี้สั้นๆ โอเคครับผม อี พี นี้ของเรามาตามคลิปถึง อ่าผมไม่ได้ของใน ไอ ดี นี้แจกนะครับผมจะเอาของ ไอ ดี หลักที่ผมมีแจกครับของที่จะแจกในวันนี้นะครับคือ Aqua Gem ห้าอันนะครับผมสำหรับเอามาทำ ดวงตาเลยผมให้ห้าอันก่อนนะเดี๋ยวผมมาแจกเพิ่มนะครับผมก็ ผมถามว่า Aqua Gem เอาไว้ทำอะไรครับผมอ่าตอบได้ตอบแล้วสุ่มผลดีป่าวะเออแอบสุ่มไม่รู้หรอก แอบสุ่มไม่งั้นแหละไม่รู้หรอกไอเนี่ยเนี่ย มันนอก ไม่รู้หรอกใช้ไปเลยใช้ไปเลย เกลือเกลือเกลือไม่เป็นไรหรอกโอเคนะครับผมก็ตามนี้เนาะ Aqua Gem เอาไปทำอะไรติดต่อดับได้ที่ Discord นะครับหลังจากคลิปใหม่ลงนะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมฝากดีพีหลอมเตียงเขียว